คำว่ามัคนายกกับคำว่ามัคทายก คำไหนถูกคำไหนผิดและแต่ละคำนั้นมีความหมายว่าอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวมากนะท่านผู้ชม อุ้ยตอนนี้ เหงื่อเต็มคอเลยครับบ้านเราเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะครับเปิดหน้าต่างก็แล้วประตูก็แล้วด้านหน้าก็แล้ว แต่เปิดพัดลมไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียงจะเข้าคลิปนะครับ เอานะท่านผู้ชมผมร้อนหน่อยไม่เป็นไร ท่านผู้ชมอย่าร้อนตามผมกันแล้วกันนะครับตามเนื้อหาที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ อย่างที่เปิดประเด็นไว้ครับท่านผู้ชม เนื้อหาที่จะนำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือคำว่ามัคคนายกกับคำว่ามัคคทายกนะครับซึ่งสองคำนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระธรรมกิตติวงศ์ ปริญญาธรรมเก้าประโยคราชบัณฑิต วัดราชโอรสารามกรุงเทพมหานครท่านอาจารย์ได้ให้ความหมายคำว่ามัคคนายกไว้อย่างนี้ครับว่าผู้นำทางผู้นำทางบุญ ผู้แนะนำทางบุญผู้ชี้ทางบุญ คำนี้ใช้สำหรับเรียกคฤหัสถ์ ผู้ที่ทำหน้าที่ติดต่อประสานงานระหว่างชาวบ้านกับวัดในการทำกิจกรรมต่างๆซึ่งหน้าที่ก็เช่นอาราธนาศีลอาราธนาธรรม อาราธนาพระปริตร นำถวายทานตลอดจนจัดดูแลศาสนพิธีต่างๆของวัด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องและดีงาม นี่คือคำจำกัดจำกัดความตามที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ประเด็นต่อมาครับอาจารย์ให้ความหมายว่ามัคคนายกเนี่ยอาจเป็นหญิงหรือชายก็ได้ และอาจมีหลายคนก็ได้ ผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับคำว่าเป็นหญิงหรือชายก็ได้ นั่นหมายความว่ามัคคนายกเนี่ยผู้หญิงก็เป็นได้ใช่ไหมครับ ในชีวิตของผมปฏิบัติราชการในพิธีและก็ในหน้าที่มานะครับท่านผู้ชม เคยเจอมัคคนายกผู้หญิงครั้งแรกในชีวิตเลย เมื่อครั้งผมไปงานแต่งงานลูกชายที่สุราษฎร์ธานีตามที่ผมได้เล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังแล้ว เอาละสิท่านผู้ชม ตอนนี้มีเสียงแปลกๆมา มีเสียงตามสายบ้านมา คาดว่าสงสัยเสียงอาจจะเข้าคลิปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดหน้าต่างตรงหน้าผมก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วค่อยมาพูดกันต่อนะครับกลัวเสียงจะเข้าครับท่านผู้ชมครับคำว่ามัคคนายกเนี่ย เป็นคำที่คนส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ยินและไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ โดยมากเรามักจะได้ยินคำว่ามัคคทายกใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ และคิดว่าคำนี้ก็เป็นคำที่ใช้เรียกคน คน ขออนุญาตใช้คำว่า คนผู้สูงอายุแล้วนะครับทำหน้าที่นำไหว้พระสวดมนต์ในเวลาทำบุญกิจกรรมต่างๆของวัดเช่นนำไหว้พระ นำกล่าวคำอาราธนาศีลสมาทานศีลหรือกล่าวคำถวายต่างๆอย่างนี้เป็นต้นเป็นการเรียกผู้เฒ่านะครับอย่างบ้านผมนี่ก็ มัคนายกคนก่อนโน้นมีศักดิ์เป็นลุงก็ถึงแก่กรรมแล้วปัจจุบันนี้ก็มีศักดิ์เป็นอานะครับทำหน้าที่เป็นมัคนายก คำว่ามัคคทายกเนี่ย เป็นคำที่มา ขอโทษครับท่านผู้ชมคำว่ามัคคนายกเนี่ยเป็นคำสมาสครับเป็นคำที่มาจากบาลีสองคำก็คือคำว่ามัคคะแปลว่าหนทาง กับคำว่านายกเนี่ยแปลว่าผู้นำ ก็ความจำกัดความหรือแปลได้ความหมายว่าผู้นำทางเรามาใช้ในทางศาสนาก็หมายถึงว่าผู้นำประกอบพิธีนี่คือความหมายและคำจำกัดความของคำว่ามัคคนายกนะครับ ส่วนคำว่ามัคคทายกล่ะครับมัคคทายกก็เป็นคำสมาสเหมือนกันก็คือเป็นภาษาบาลีทั้งสองคำมัคคะแปลว่าหนทาง ทายกก็แปลว่าผู้ถวายจตุปัจจัยหรือว่าผู้ถวายการอุปถัมภ์บำรุงแก่พระภิกษุและสามเณร เมื่อเอาคำว่ามัคคะกับทายกมารวมกันแล้ว ก็จะได้ความหมายในทำนองว่า ทาง หมายความว่าทางของผู้นับถือศาสนา ถ้าแปลตามตัวนะครับท่านผู้ชมแปลว่าทางของผู้นำทางศาสนาหรือผู้นับถือศาสนา เพราะฉะนั้นคำว่ามัคคนายกผู้นำประกอบพิธี ส่วนมัคคทายกหมายถึงผู้อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุและสามเณรหรือให้คำจำกัดความลงไปว่าผู้ถวายจตุปัจจัยทยธรรมแด่ภิกษุและสามเณรนี่คือคำว่ามัคคทายกนะครับ ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ให้ความหมายของคำว่ามัคคนายกไว้ว่า หมายถึงผู้จัดการการกุศล ผู้ชี้แจงทางบุญ คำจำกัดความตามพจนานุกรมนะครับ ผู้จัดการทางกุศล ผู้ชี้แจงทางบุญมีสองคำหรือสองความหมายตามพจนานุกรมนะครับ แต่น่าประหลาดใจครับท่านผู้ชมว่า พจนานุกรมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ไม่ได้ให้ความหมายของคำว่ามัคคทายกไว้เลย ถึงแม้ว่าพจนานุกรมไม่ได้ให้ความหมายไว้นะครับ แต่ก็แยกคำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับว่า คำว่ามัคคทายกนั้นมีอยู่สองคำ คำแรกมัคคะหนทาง คำที่สองก็คือคำว่าทายกแปลว่าผู้ให้ เมื่อนำสองคำมาผสมสระตามภาษาบาลีแล้วสำเร็จรูปเป็นมัคคทายก แปลว่าผู้ให้หนทาง วงเล็บผู้ถวายการอุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุและสามเณร จากประเด็นนี้ก็จึงสรุปได้ว่า คำว่ามัคคนายกนั้นจึงถูกต้องเหมาะสมกว่าคำว่ามัคคทายกครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าความหมายตรงตัวพจนานุกรมก็ให้ความหมายจำกัดความเอาไว้รับรองเอาไว้เป็นคำที่ถูกต้องเป็นคำที่บัญญัติไว้ในพจนานุกรมตามราชบัณฑิตยสถานนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปท่านผู้ชมครับถ้าเรามีโอกาสใช้ถ้าเรามีโอกาสพูดถ้าเรามีโอกาสบอกช่วยแนะนำด้วยนะครับว่า ผมแนะนำว่าให้ใช้คำว่ามัคคนายกจะถูกต้องเหมาะสมกว่าคำว่ามัคคทายกครับนี่คือความหมายคำจำจำกัดความท่านผู้ชมคงกระจ่างแล้วนะครับคำใดถูกคำใดผิดต่อไปเราจะใช้กันให้ถูกนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้อากาศมันร้อน ขออนุญาตนำช่อง รุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ